แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ฐานงานกสิกรรมไร้สารพิษ ในค่ายแพทย์วิถีธรรม ที่อาวาสถานฮอมบุญอโศก จังหวัดแพร่ วันนี้คุณอำนวยคลี่ใบ จะพาพวกเราไปเรียนรู้ การปลูกผักหวานป่า ผสมผสานอยู่ในสวนพืชผักเพื่อการพึ่งตนเอง
อันนี้ผมปลูกยุคแรกๆเนี่ยปลูกแทรกเข้าไปเรื่อยๆแต่ว่ามันบ่ไข่งามแต่ใดมันบ่จูงใจแต่ใด ผักหวานป่า แต่บึดจึงได้พอว่าแนวคิดตีจะทำไมเนี่ยมันจะดีกว่านี้ อันนี้ปลูกแบบสเปซสปาแต่ว่าหลากหลายเหมือนกันชัดแล้วปลูก3 เมตรนะ ไอ้ผักหวานป่านี่เดี๋ยวผมจะขุดให้ดูที่โน่นนะเตรียมเสียมแล้ว รากมันจะละอวบ พอเราปลูกชิดกันปุ๊บรากมันก็จะพันกันไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเสริมราก ต้นที่ไม่แข็งแรงก็จะเอารากมาเสริมต้นที่แข็งแรงทำให้ต้นแข็งแรงนี่เติบโตโดยที่ว่ามันจะไม่พลาดเลยมันไม่สวยพันธุ์ไงเราก็ไปหาต้นไหนอยากได้พันธุ์ไหน อยากได้พันธุ์ที่มันยอดดกๆพันธุ์ใบใหญ่ๆ เอามาตัดเปลี่ยนเสียบได้เลย การเปลี่ยนก็ตัดนี่ก็ ใช้เทคนิคง่ายๆนั่นแหละผ่าแล้วก็ เอาน้ำมาเสียบเอาถุงพลาสติกคลุมเอาพลาสติกพันแล้วก็ถุงพลาสติกคลุมอันนี้คงจะไม่ลงรายละเอียดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ เอาถุงขนมอะไรนะหรือกล้วยแขกนะหรือการซื้อพิมพ์ข้อพิธี15 วัน แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคือ ผักหวานป่าเนี่ยการเปลี่ยนยอดหมายความว่าผักหวานป่ามันมีต้น แตกต่างกันแยกเพศ บางต้นออกดอกมาเป็นเพศตัวผู้อันนี้มันจะไม่ติดลูก ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราเก็บเยอะเก็บดอกกินเลย แต่บางต้นมันออกดอกมาปุ๊บมันจะคล้ายมาไฟ มันจะติดลูก เขาว่าแยกเพศเพศผู้เพศเมียถ้าในอนาคตเราอยากได้ต้นที่มันติดลูกเราก็มาทำการเปลี่ยนยอดเพราะว่าอย่างนี้เราไม่รู้ มันต้องใช้เวลาประมาณร่วม20 ปี กว่าจะติดลูกเนี่ยของเราทยอยเนี่ยปลูกมาร่วม20 ปีถึงทยอยติดลูก แต่ถ้าเรามาทำอย่างนี้ไม่กี่ปีก็ติดลูกแล้ว เหมือนกับต้นไม้ทั่วไปเพราะเอารอยอดอันนั้นมาเนี่ยดูลูกเนี่ย
จะมีกรรมวิธีอะไร
เดี๋ยวจะพาไปดูกระบวนการเพาะโน่นเขากำลังล้างกำลังพวกเรานี่โชคดีมากเลยไปดูทุกครบทุกขั้นตอนเลยเนี่ยรุ่นเนี้ย อันนี้แหละ นี่ก็เป็นการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งเห็นไหม เรามีต้นแล้วปลูกแล้วประมาณสัก3 ปี 4 ปีเนี่ย คือผักหวานป่า ผักหวานป่านี่มันมี เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของมันคือรากมันจะไปไกลรากมันอวบ รากมันกรอบ
มันงอกตามรากแล้วก็
รากมันอยู่ตื้น รากมันอยู่ตื้นฉะนั้นนะถ้าเรามีปลูกต้นข้าใครมีอยู่ที่บ้านแล้วอยู่ที่สวนแล้วสักต้นสองต้นอ่ะโอ้อยากได้เพิ่มอีกเป็น100 ต้นภายในปีเดียวเนี่ยไม่ยากหาจอบหรือสตาร์ทรถไถก็ได้ขับวนนี่ ให้รากมันขาด
นี่ดูนี่
ปีเดียวมันจะขึ้นอย่างนี้เลย เนี่ย
แตกขึ้นเลย
เราอยากได้หลายๆวงก็ได้นี่หนึ่งวงเนาะ
มันขาดออกมานี่มันแตก
ต่อไปก็ขุดถัดไปอีก1 เมตรอีกหนึ่งวงอย่างนี้ก็ได้ ลากไปที่ไหนมันจะขึ้นอย่างมโหฬารเลย มาเรื่อยๆแหละวิธีการเก็บก็มันก็จะเลี้ยงยอด เลี้ยงยอดมันก็ไม่แตกยอดให้เราถ้าเราเลี้ยงอย่างนี้ออกได้กินจนกว่าฝนจะลง
ย้อนอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ใช่ ลิดถึงข้นเลย
ย้อน
เนี่ยย้อนหนึ่ง
ลิ
แล้วเขามาแต่งกิ่งนี่หมายความว่าอะไรตัดมันเลยอ่ะ
ก็ใช้มีด บากไปสักสองส่วน ให้มันเหลือหนึ่งส่วนแล้วก็ค่อยโน้มอย่าให้มันขาด แล้วก็ระดับนี้ใช่ไหมค่อยๆโน้มมาแล้วก็นี่ทีนี้มันก็จะกลายเป็นต้นยาวมาถึงนี่ แล้วมันก็จะแตกตามต้นอีกมโหฬารเลย
หมายความว่าผ่าให้ขึ้นต้นเลย
ขอให้ต้นแม่
ประมาณสักให้มันเหลือ1/3อ่ะ
ให้มันเหลือ1/3
เลยได้แนวคิดใหม่ว่า ต่อไปเราตัดแต่งกิ่งอย่างนี้เลย พยายามตัดแต่งกิ่งนี้แล้วรอบต้นเนี่ยเราจะไม่ปลูกอย่างนั้นละ ถ้าสมมติว่าเราจะปลูกใช่ไหม ทีนี้ผมจะปลูกผักหวานป่าหลายพันเม็ดเลยนะแทนที่จะปลูกเป็นแถวอย่างนี้เราก็ปลูก รอบๆต้นเนี่ยต้น
ลำไย
ต้นลำไย อย่าไปปลูกแถวเดียวไม่ต้องปลูกต้นเดียว ปลูกสี่ต้นเลย เนี่ยปลูกแต่เดี๋ยวสาธิตกันปลูกใช่ไหมที่โน่นใช่ไหมปลูกอย่างนี้เลยเป็นที เราก็ได้จะได้เป็นแปลงอย่างนี้เลย เป็นคล้ายๆขนมโดนัทอะ รอบต้นลำไยนี่เลย
อ๋อ
ได้ทุกต้นใครมีต้นไม้อะไรที่บ้านอย่างเงี้ย เราก็ตัดแต่งกิ่งอย่างเงี้ยหนึ่งถ้าเราอยากรดน้ำเอาสปริงเกอร์ไปใส่ตรงกลางตัวเดียว ได้หมดเลย อันนี้หนึ่งต้นหนึ่งเมนูแล้วนะ แทนที่เราจะปลูกแต่ผักหวานป่ามันกินอย่างเดียวมันเบื่อต้นนั้นเราก็ไปหาพืชอย่างอื่นที่มันยั่งยืนผมก็จะลงผักเสียงดา ผักเสียงดานี่เพาะง่ายขนาดเลยปลูกอายุยืนพอๆกับต้นนี่แหละ แล้วก็ไม่ต้องให้มันขึ้นเป็นเถา แต่งแบบต้นชาทองแต่งแบบต้นผักหวานป่าให้มันสูงแค่นี้ เสียงดาก็เหมือนกัน <laughs> ยังไม่รู้มากระเจกเรื่องนั้น
อันนี้ผักปัง
อันนี้ผักปลัง ผักปังขาว ผักปังขาวนี่เพาะยากมากไม่ค่อยงอกจะบอกวิธีทำยังไงก็งอกอย่างมโหฬารเลยนะ
เอาดู
ผมนึงค้นพบเดี๋ยว อันนี้ เนี่ยแล้วก็ ผสมดินหรือผสมกับ เห็นไหมอันนี้ อะไรมะเขือ มะเขือก็เพาะยากบางครั้งก็ บางครั้งยากแต่ผักปลังนี่เพาะยากกว่าบางครั้งเป็นเดือนไม่ออกเลย แต่พอผมเอามาใส่นี่ปุ๊บ เอาแกบดำหรือผสมดินนิดหน่อยดินร่วนนิดหน่อย โปรยเม็ดผักปลังเข้าไปแล้วก็เอาดินโปรยทับเม็ดไม่ให้เหม็นเม็ดเลยปิดทับเม็ดทั้งหมดแล้วก็ผ้าขนหนูเนี่ยดีมากเลยดีเยี่ยมเลย เมื่อก่อนเราไม่รู้เราก็เปลือยอย่างเงี้ยรดน้ำไปเป็นเดือนไม่ยอมออกเรานึกว่ามันหมดอายุ โอ้โหผมก็ย้ายมา เอาผ้าขนหนูมาปิดแล้วก็รดน้ำ รดน้ำหนึ่ง น้ำมันไม่ไปเซาะทำให้ดิน ทำให้ดินเปิดหน้า สองมันรักษาความชื้นได้ทั้งวัน เพราะอะไรก็งอกง่ายหมดเลย มันจะขึ้นอย่างอันนี้เห็นไหมเสียงดาเห็นไหม
ฮะ
ผักเสียงดาเนี่ยผักม้วนเนี่ย
ตบมือให้พวกเราหน่อย
เอาเม็ด พันธุ์
เม็ดเสียงดา
เม็ดพันธุ์เสียงดานี่ใช่ทั้งนั้นเลยเนี่ยที่เพาะที่จะปลูกรอบใต้ต้นลำยงลำไยเนี่ย
พวกนี้เกิดมาบางคนไม่เคยเห็นเม็ดเสียงดา
ส่วนมากเราจะเอากิ่งใช่ไหมเอากิ่งมันได้น้อยได้ช้า แล้วก็รากมันเยอะด้วยเดี๋ยวเราก็ไปย้ายลงถุง
โอ้โห
ฮะ ที่นี่แหละ นี่ พอได้ขั้นตอนแรกเนาะ สารพัดวิธีนี้มันค่อนข้างลงตัวหน่อยนึงเพราะมันทำได้เยอะ เหยียบจนมัน เม็ดมันร่อนแล้วก็ค่อยเอาไปให้เขาล้างด้วยมือ อันดับสอง
แล้วใส่น้ำส้มอะไรป่ะคะ
นะ
กินเป็นส้ม
ต้องเอาไปผึ่งลมให้แห้งก่อน ถ้าเอาไปปลูกเลยเนี่ยมีโอกาสเน่าสูง เพราะอันนี้มันหวานมากเชื้อรามันจะกิน จะเน่า ต้องไปไล่ความหวานออกก่อน
เพิ่งเคยเห็นเม็ดผักหวาน
นี่ไหมงามไหมตัวนี้งามไหม เดี๋ยว
ลมอย่างเดียว
ผึ่งลมอย่าไปผึ่งแดดนะ เอาไปตากแดดไม่ได้นะ มากๆเป็นพันๆเม็ดอย่างเงี้ย ถ้าก็มาเพาะใต้ต้นไม้แต่ถ้าช่วงไหนอากาศมันร้อนจัดมันก็เพาะที่แดดลำไรหน่อยนึง ก็ไปคุยคุยคุยก็ดูเม็ดไหนงอก เห็นไหม อย่างใครต้องเนี่ยงอกละ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้
ซื้อไปเป็นตะกร้าเลย
เนี่ยเห็นไหมอย่างนี้ก็ได้
งอกแล้วงอกแล้ว
เพราะอย่างนี้ก็ได้ในนี้ก็งอกสวยแล้วเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ง่ายถอนขึ้นเห็นไหม ถอนขึ้นมันก็จะเป็นรูเนี่ย แล้วก็เม็ดผักหวานป่าที่งอกเมื่อกี้ สอดเข้าตามรูกดทับเม็ดให้เม็ดมันจมไปสักสองส่วนให้มันโผล่สัมผัสกับแดดหรือให้มันได้รับแดดสักส่วนหนึ่ง ภายใน1 เดือนเนี่ย มันจะส่งรากลงไปตามรูเนี่ยลงไปเรื่อยๆมันใช้เวลา1 เดือนนะ1 เดือนหรือ2 เดือนขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเม็ด ถ้าเม็ดไหนเม็ดใหญ่เม็ดไหนสมบูรณ์มันก็จะส่งอาหาร ไปเลี้ยงรากนานหน่อยนึง เม็ดมันก็จะยังเขียวอยู่ในขณะเดียวกันเนี่ย แทนที่มันจะในขณะเดียวกันที่มันลงรากแก้วเนี่ยมันก็จะแตกรากแขนงลงไปด้านข้างด้านข้างด้านข้างฉะนั้นมันจะกลายเป็นเบ้าใหญ่เลย แทนที่เราไปซื้อถุงแบบถุง20 บาท20 บาทที่เขาขายรากมันก็อยู่แค่ระดับตื้นเนี่ยพอเราปลูกสมมติว่าเราปลูกเยอะๆเป็นพันๆน่ะเราไม่มีแรงที่จะไปรดน้ำรากมันก็ถูกแดดเผาตายแต่นี่มันสามารถที่จะ ประมาณฟุตหนึ่ง ถ้ามันกดไม่ได้ก็ใช้ค้อนตอกเลย ตอกไม่ลงจริงๆค่อยย้าย ไปตำแหน่งที่ใกล้เคียง แสดงว่ามันไปเจอ ขณะนี้ก็พอได้แล้วก็หมุนนิดนึง เห็นไหม หมุนอย่างนี้ปุ๊บถอดปุ๊บดูมันก็จะไม่เป็นไร เอาเม็ดมันงอกแล้วอย่างเงี้ย จะให้ดีเนี่ยเราควรจะเอามือ ไปแต่งตรงให้มันเหมือนเป็น คล้ายๆหลุมของเม็ดผักหวานป่า เงี้ย แล้วก็เอาราก อันนี้ยังยาวไม่พอนะสอดลงเลย เนี่ยสอดใส่นี้
เอารากลงข้างล่างนะ
รากลงข้างล่าง แล้วก็วักน้ำใส่หน่อยนึง น้ำใส่น้ำแค่นี้แล้วก็หาใบไม้ใบอะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆมาไป
เมื่อรู้อย่างนี้แล้วการปลูกผักหวานป่าจึงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ทุกท่านสามารถที่จะเรียนรู้และนำไปปฏิบัติได้ด้วยตัวของท่านเอง หากมีข้อสงสัยหรือปัญหาใดๆสามารถติดต่อสอบถามคุณอำนวยคลี่ใบ อาวาสถานฮอมบุญอโศกอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ ได้ทุกเวลา
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง